สวัสดีครั
เราดูแลญาติโรงเรียน
บ
ฮะ
ไม่ให้มีที่พักกันยุง
สวัสดีครับ
เราพาคนเข้ามาทุ่งป่าโรงเรียนใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วยกันหมด
อ่าครับผมก็ขอแนะนำตัวก่อนนะฮะ
เราทำงานอยู่ที่บ้านบ้านเราก็มียุงก็ก็เป็น
ไบรท์ เอ เอฟเก้า นะครับ ก็วันนี้
อ๋อ
ขอบคุณทาง Slimming Plus นะครับผมที่
ฮะฮะ
ตรงข้ามกับค่ายมาลาเรีย
เชิญมา อ่าให้ได้ร่วมสนุกกันวันนี้นะครับผมมาร้องเพลงในวันนี้นะฮะ
ค่ายมาลาเรีย ยุงก็อยู่ในป่า
แล้วเราก็เข้าไปในป่า
ก็ เอาไหนขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ Slimming Plus หน่อยได้ไหม อ่า อีกหน่อยได้กรี๊ดบ่อยๆแน่นอนนะครับ
อาจารย์สมมติว่าเราจะเข้าป่าปุ๊บเราจะไม่อยู่ป่าทั้งคืนนะฮะเราต้องรีบออกมาจากป่า
โอเคก็วันนี้นะครับ
มันเข้าป่าไม่ได้นะฮะ
มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ได้เรา
ผ่านไปแล้วนะฮะกับเพลง Payphone นะครับผม
เผชิญกับมันอยู่แล้ว
ถูกเราก็ไปเจอกันเราก็
ก็วันนี้อยากจะมา
นอนในเตียง
บอกกับแฟนคลับทุกคนนะฮะ
อ่าตอนกลางคืนพอได้แต่ตอนกลางวันถ้าอยู่อย่าง
เตรียมบัตรเครดิตไว้ด้วยนะครับผม
คงไม่ใช่นะฮะ
ใช่ไข้เลือดออกถึงระบาดเยอะกว่าไข้มาลาเรีย
นะนะ โอเคไหมโอเคไหม
อ๋อและอย่างยุงลายด้วย
ช่วงสุดท้ายครับผมมี
ด้วย
gift voucher
ยุงลายระบาดด้วย
ดีๆนะครับผมแจกทุกคนแน่นอน
แล้วยุงลายนะคะยุงระบาด
ใครอยากได้ส่วนลดต้อง
น้ำสกปรก
เอาบัตรเครดิตมาเลยยืมเพื่อนข้างๆก่อนก็ได้
ได้ดีเลยแหละ
ป้องกันได้ดีเลย
นะ
ที่เขาบอกว่าต้องใส่เกลือในน้ำเพื่อป้องกันการเพาะพันธุ์คว่ำน้ำ
นะครับผมเตรียมไว้นะฮะเตรียมไว้นะฮะเตรียมไว้นะฮะเราจะมี gift voucher แจกนะครับผม
คว่ำภาชนะอะไรต่างๆเพื่อไม่ให้มีน้ำ
โอเคก็
ใช่
อ่า
อันนี้สำหรับยุง
ทาง Slimming Plus นะครับผมวันนี้นะฮะ
ถ้ายุงรุ่นสองเนี่ยนอกจากต้องไปป่าเนี่ยไปป่าแล้วก็ต้องมีน้ำ
เป็นอ่าศูนย์นะครับผม ดูแลสุขภาพนะครับ
น้ำใสไหล
ก็สำหรับใครสนใจนะฮะ
ที่เพาะพันธุ์
อยากจะให้มาลองกันนะครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเที่ยว
เดี๋ยว ว่างๆนี่ไปว่าจะไปลองนะ
ถ้าเราอยู่ถึงพบค่ำหน่อย
ดีเหลือเกินได้ข่าวดูพรีเซนเตอร์ซะก่อนอ่า
โอกาสที่จะถูกยุงเหล่านี้กัดก็มี
มี
เด็ดขนาดไหนพอลล่านะครับผมพี่พอลล่านะฮะเออ
ส่วนใหญ่เวลาเราไปป่าเราก็ไปสงบสูงใช่ไหมคะ
ครับ
ลองกันนะครับผมกับ Slimming Plus นะฮะ
ไม่ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ตอนเราออกนอนในมุ้งที่นอน
จบครั้งนี้ต้องซื้อโอเคไหม
ช่วงหัวค่ำยุงมันเริ่มออก
เริ่มออก
ก็อย่าเพิ่งไปต้องมีมาก่อน
โอเคไหมโอเคไหม
ตอนเราไปไปเขา
โอเคไหม แล้วพี่เขาช่วยกรี๊ดแล้วเนี่ยนี่ไปไหน
ยุงพวกนี้มันตัวใหญ่
ดูตัว
อ่า
อย่า
ครับแล้วแล้ว
กรี๊ดบอกคิดหนักอะ
ยุงลายตัวพวกนี้
ลองดูลองดูลองดูดีแน่นอนนะครับผมอยากจะให้ลองทุกคน
เมื่อ
ยา
โอเค
มันไม่ได้ป้องกัน
วันนี้นะครับผมก็
ประมาณสอง
อาจจะไม่มีเสียงนิดหน่อยนะ
นะฮะ
เพิ่งเพิ่งเสร็จมาเมื่อวาน
นี่ยิ่งกว่าทีมงานใหญ่นะ
หลายคนก็ไปดูมาแล้วเมื่อวานนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกัน
วันนี้มาอีกแปดเพลงนะ
ช่วย
โอเคก็จะพยายามนะครับผมจะร้องให้ดีที่สุดนะฮะในวันนี้
ไป
อ่าสำหรับเพลงต่อไปนะครับก็เป็นเพลงจาก
อันนี้คือไปป้องกัน
พี่ๆวันดูทิโซครับผม
การ
เพลงนี้หยุดไปแล้ว
แล้ว